เมืองทองทำบุญใหญ่ต้องถึงมือสมเด็จธงชัย ผู้บริหารพร้อมทัพนักเตะเมืองทองยูไนเต็ดและทีมงานจัดพิธีทำบุญใหญ่ประจำปีของสโมสรภายในสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมเมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาเพื่อความเป็นสิริมงคลในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม รวมถึงเป็นการฉลองวันเกิดย้อนหลังให้กับประธานสโมสรคุณวิลักษณ์โหลทอง โดยเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมได้มีการจัดพิธีทำบุญประจำปีของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดในฤดูกาลใหม่และเนื่องในวันเกิดของคุณวิลักษณ์โหลทองประธานสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดโดยในงานได้รับเกียรติจากคุณปาโมท เตชะสุพัฒกุลที่ปรึกษาประจำสำนักงานกรรมการผู้จัดการใหญ่ เอส ซี จี รณฤทธิ์ ซื่อวาจาผู้อำนวยการสโมสรมาริโอ ยูรอฟสกี้หัวหน้าผู้ฝึกสอนพร้อมด้วยนักฟุตบอลโดยบรรยากาศเป็นไปอย่างเรียบง่ายมีการนิมนต์สมเด็จธงชัยสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีแห่งวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารพร้อมพระสงฆ์ทั้งหมดเก้ารูปมาร่วมเจริญพระพุทธมนต์ก่อนจะถวายภัตตาหารเพลพรมน้ำมนต์ให้กับทางผู้บริหารนักเตะรวมไปถึงเจ้าหน้าที่สโมสรเพื่อความเป็นสิริมงคล สำหรับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดเปิดฤดูกาลไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม โดยการบุกแพ้ราชบุรี เอฟ ซี ศูนย์ต่อหนึ่ง ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปจะเปิดบ้านพบกับลำปาง เอฟ ซี ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้